มีสีสันมาฝากแก้ง่วงบรรยากาศเดินทางกลับสงกรานต์โดยเฉพาะเส้นอีสานสายเหนือขับรถใจเย็นๆหน่อยลูกเพ่ด้วยความเป็นห่วงมาว่ากันที่เรื่องของเราครับเอกภูธรเก็บมาฝาก
เอาคึกคักให้เหมือนบรรยากาศสงกรานต์อ่ะ สงสัยต้องเติมสปาย
ฮันแน่สงสัยกัปตันเมกาตกงานมายืนโขกอะไรอยู่ตรงนี้ไม่ใช่แค่โขกนะคุณผู้ชมมีโยกอีกต่างหากสิเสร็จแล้วก็นี่เลยตำเองกินเองนักเลงพอแม่มีหย่อนใส่ปากเอาซะไม่กล้าชิมด้วยเลยนะสิฮันแน่ มีโยกต่อเออสนุกดี ไหนลองแบ่งให้พี่ตำรวจชิมบ้างสิเป็นยังไงบ้างครับเพ่
ชิมเลยชิมเลยอร่อยอร่อยมาก
อ้าวมาทางนี้มาทางนี้อาจารย์ครับอาจารย์ลองทานบ้างยกนิ้วบอกว่าสุดยอดแต่ที่เด็ดที่สุดอยู่ที่น้องคนต่อไป ชิมจานเดียวกับอาจารย์ท่านเมื่อสักครู่ที่ยกนิ้วแต่น้องกลับพูดว่า
อร่อยอร่อยอร่อยฮะ
ชัดเจนนะครับอาจารย์มันเค็มมาสิ
อร่อยอร่อยอร่อยฮะอร่อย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 
ตรงนี้คือสามแยกเลี่ยงเมืองสะพานมิตรภาพไทยลาวถนนมิตรภาพอำเภอเมืองหนองคายน้องๆจากมขวิทยาเขตหนองคายแต่งชุดแฟนซีตำส้มตำแจกผู้ใช้รถใช้ถนนลูกอมยาดมน้ำท่าผ้าเย็นมีหมดแก้ง่วงกันไปอ่ะไหนไปฟังน้องๆเขาทักทายผู้ใช้รถใช้ถนนกันสักหน่อยเนอะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ ไปใส่ค่ะคุณพ่อ
ไปโรงเรียนเลยครับ
โอ้ไปโรงเรียนนี่บอก นะคะขับขี่ปลอดภัยอย่าลืมอ่าจะหลับในนะคะเด้อส้มตำบ่ค่ะ โอ้บอกโอ้เผ็ดปวดมาสันว่ากินเผ็ดจะค่อยบ่อยากนอนค่ะ
เออหือเสียงแคนมาเลยแต่ไม่มีดอกคูณเพราะที่นี่โคราชส่วนขอนแก่นเดี๋ยวตามมาข่าวสุดท้ายนะจ๊ะ พันตำรวจโทสมมาตรมั่งไทยสงฆ์รองผู้กำกับการป้องกันและก็ปราบปรามสภ.คอนบุรีเป่าแคนทำเป็นคลิปเพื่อจะกระตุ้นการท่องเที่ยวรณรงค์อุบัติเหตุสงกรานต์ เป่ากันที่ริมหาดจอมทองเขื่อนมูลบนตำบลจระเข้หินซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีนะว่านี่คือทะเลน้ำจืดแห่งเมืองย่าโมโคราช ปิดท้ายจังหวัดขอนแก่นหน้าสภ.บ้านแฮดริมถนนมิตรภาพบรรยากาศที่คึกคักเชียวละพี่ๆเจ้าหน้าที่ตำรวจแจกมะม่วงน้ำดอกไม้แหม่มันเย็นเชียบหวานฉ่ำ คนที่ขับไปขี่มาชิมกันยิ้มแย้มแจ่มใสไม่ง่วงไม่หาวอ่ะบอกให้ยิ้มก็ยิ้มบอกให้ยกนิ้วก็ยกบอกให้ทำอะไรก็ทำแต่คงคิดในใจนะคุณผู้ชมมะม่วงเอามาเหอะพี่ตำรวจแต่ใบสั่งอ่ะเบาๆหน่อยไอ้ตัวผมเองนี่กลับบ้านนอกทีไรที่ไปสองกลับสองต่ำๆมีแล้วสี่ใบจ่ายไม่ทันนะสิคุณพี่ ไม่รู้ว่าพี่ตำรวจฟังอยู่หรือเปล่า ถ้าฟังบอกได้คำเดียวว่าไอ้คนที่ลงเสียงเนี่ยไม่ใช่เอกภูธรสุรพัฒน์จารุมณีนะจ๊ะ